สวัสดีครับ ครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน หลังจากที่พายุผ่านไปนะครับ ที่อีสานใต้วันนี้ผมออกมานั่งพูด รายการนะครับ ในบรรยากาศสบายๆข้างนอกนะครับ ก็อาจจะได้ยินเสียงนกนะครับ เสียงนกเสียงลมนะครับ เสียงฝนที่กำลัง ยังมีลงเม็ดเล็กๆน้อยๆนะครับ หลังจากพายุลูกใหญ่ผ่านไป นะครับ เปลี่ยนบรรยากาศบ้างครับสำหรับครอบครัวฟุตบอลไทยนะครับ มีเพื่อนมาถามว่า คอร์ทนิตี้สี่ข้อของคุณมีอะไรบ้างไม่เห็นคุณพูดเลย ผมพูดมาเป็นร้อยๆรอบแล้วครับ ผมขอพักการพูดนิดนึงนะครับ แล้วก็ เรื่องต่างๆผมเข้าใจครับ คลิปนี้มาขอตอบคำถามเพื่อนๆนะที่มาสงสัยแล้วก็มีหลายๆท่านบอกว่า คุณภคินต้องใจเย็นๆนะครับ บางครั้งก็ พูดในลักษณะที่ บอกว่าผมใจร้อนเกินไปหรือเปล่าอะไร คือต้องเข้าใจ นะครับโค้ชเข้าใจอะไร ที่จริงแล้วนะครับ ผมก็พูดไปแล้วครับว่า ผมพูดเรื่องนี้มาเป็นปีแล้วนะครับ ผมพูดเรื่องนี้มาเป็นปีแล้ว แล้วก็ผมก็พูดใน วิธีที่สุภาพ วิธีที่เป็นแนวคิดตลอดมา แต่ที่ผ่านมานะครับ ผมรู้ว่านะครับ มีบางคนบอกว่าทำไมไม่ยื่นหนังสือเลยนะครับทำไม ไม่เข้าไป พบมาดามแป้งเลยจะได้ทราบหลักการ แล้วก็จะได้ทำโปรเจกต์นี้ให้เกิดผลสำเร็จนะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยคือผมไม่ต้องเอ่ยวาจาใด คนที่มีวุฒิภาวะคงเข้าใจผมดีนะครับ ว่ามันเป็นอย่างไรนะครับว่าการกระทำอย่างไหนควรจะไม่ควรนะครับ แล้วก็สิ่งที่ผมทำในช่องนี้ผมพูดตลอดครับว่าผมทำเพื่อ วงการฟุตบอลไทยนะครับ แล้วก็ ทำเพื่อ การประชาสัมพันธ์ในลักษณะครอบครัวฟุตบอลให้ ได้ทราบพื้นฐานที่ถูกต้องในการก้าวเดินไปสู่ระดับเอเชียนะครับ การ ทำ โปรเจกต์ที่ทำช่องของผมเนี่ยนะครับ คือผมจะเล่าให้ฟังอย่างนี้นะฮะผมเคย มีโครงการหนึ่งนะครับ เป็นบริษัท เป็นโครงการระดับพันล้านแล้วกันครับที่กรุงเทพ ตอนนั้นบริษัทผมล้มในปี 2541 ในวิกฤตเศรษฐกิจต้มยำกุ้งนะครับ ใหญ่ขนาดไหนก็ไปไม่รอดครับช่วงนั้นนะ แล้วก็ผมเองก็ได้รับการทาบทามนะให้มา อยู่ในตำแหน่งหัวหน้าสูงสุดของ การไปแก้ไขปัญหาเพราะว่าเขาขาดทุนไปแล้วครับ เป็นสิบสิบล้านบาทนะครับ ผมเข้าไปในโปรเจกต์นี้นะครับ ผมไปผมก็ ปรับเปลี่ยนทั้งหมดเลยครับ ผมไม่พูดมาก และผมไม่ต้องไปนั่งถามว่ามันเกิดปัญหาอะไรหรือผมไม่ต้องไปศึกษาเรื่องดราม่าภายในสิ่งที่มันเกิดขึ้น คือผมรู้แล้วว่าปัญหามันคืออะไร ผมก็เปลี่ยนตัวผู้บริหารนะครับ แล้วก็ผมก็ เข้าไปทำเลยในบางสิ่งบางอย่าง และในสุดภายในครึ่งเดือนเนี่ยผมก็สามารถประสบความสำเร็จในสิ่งที่เขาล้มเหลวมาครึ่งปี นี่คือผมเล่าให้ฟังนะครับในสิ่งที่ผมทำตลอดมา และจากนั้นผมก็กลับมาทำบริษัทตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะครับในรอบที่2หลังจากที่เผชิญกับวิกฤตต้มยำกุ้ง ฟุตบอลไทยนะครับ ถ้าจะว่าไปนะได้หลายคนอยากให้ผมเข้าไปเข้าใจว่าเขากำลังพูดกันอะไรในสมาคมเขามีปัญหาอะไรเรื่องมาดามแป้งอิชิเป็นอย่างไรบ้าง ในตอนที่ อิชินะบอกให้ นักเตะทุกคนเนี่ย นะครับเข้าไปในห้องแต่งตัวแล้วมาดามแป้งไป บอกนักเตะให้ไปขอบคุณแฟนบอลนะครับ หรือว่า เกี่ยวข้องกับ เรื่องโค้ช นะครับแอนโทนีฮัดสันเป็นใครนะครับ แอนโทนีฮัดสันเป็นใครแล้วก็เขาต้องการอะไรเขามาทำแบบนี้ ตอนนี้เพราะว่าอะไรนะมีผู้ช่วยกี่คน มีโค้ชประตูนะครับซึ่งเป็นอดีตผู้รักษาประตูทีมชาติไทย และตอนนี้เอกสารของจูดเบลเป็นอย่างไรบ้าง นะครับแล้ว ในไทยลีกเป็นอย่างไรบ้าง คือจริงๆแล้วเนี่ย ผมเดินเข้าไปผมไม่ต้องไปถามเลยครับว่าไอ้ความล้มเหลวที่ผ่านมา50ปีอ่ะ มันคืออะไรและเพราะอะไร คือถ้าผมเดินเข้าไปผมก็ทำแบบใหม่เลย นะครับคือทำ continuity 4ข้อทันทีเพราะผมรู้ว่ามันไม่เหลือเวลามากพอแล้วนะครับที่ จะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่อง ที่ผ่านมานะครับ คลิปนี้พูดสบายๆครับ พูดแบบสบายๆแล้วก็ ผมอยากพูดแบบผ่อนคลายนะสำหรับช่องภคินชาแนลขอคลิปเดียวครับที่ผมจะทำแบบนี้นะ ก็ ผมสรุปสั้นๆเลยนะครับ Continuity 4 ข้อ ถ้าเราไม่ทำตอนนี้นะ เราจะไม่ได้ไปฟุตบอลโลกปี 2030 และเหตุผลต่างๆที่มันมีปัญหาประเด็นอะไรก็ตามแต่ในสมาคม นะครับมันเป็นเรื่องของทัศนคติที่ไม่เข้าใจ Continuity 4 ข้อทั้งหมด และผมก็ไม่จำเป็นจะต้องไปทราบรายละเอียดเรื่องดราม่าเหล่านี้นะครับ แล้วก็สิ่งที่เรากำลังอยู่ในละครฉากใหญ่ ก็คือการติดตามข่าวเกี่ยวกับ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในสมาคมหรือวงการฟุตบอลไทยตอนนี้นั่นมันดราม่าทั้งสิ้น เป็นดราม่าที่ไม่มีความเข้าใจเรื่อง continuity แม้แต่น้อย ผมสรุปแบบนี้เลยนะครับ นี่แหละครับผมดูว่าเรามาคุยกันในช่องเล็กๆของผม เพียงพอแล้วครับ สำหรับการที่จะเดินก้าวไปสู่อนาคตของฟุตบอลไทย แล้วมันจะเกิดขึ้นตอนไหนเนี่ย ผมคิดว่านะ ผมพูดในพื้นที่ของผมนะ ผมไม่ได้ไปผสมโรงพูดเกี่ยวกับเรื่องมุมนั้นของผู้ตัดสินมุมนั้นของ ไทยลีกมุมนี้ของ มาดามมุมนี้ของอิชิผมไม่เคยพูดเรื่อง ละครช่อง3เลยในช่องผมอะ ผมพูดเน้นๆแต่เน้นเนื้อครับผมพูดแต่เรื่องทำอย่างไรเราจะได้ไปบอลโลก ขอบพระคุณเพื่อนที่มาคอมเมนต์บอกว่า คำพูดของภคินชาแนลเนี่ยคือคำพูดนะครับที่จะมุ่งตรงไปสู่ฟุตบอลโลกอย่างเดียวเพียวๆครับ ไม่มีเรื่องอื่นเลย ไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นว่าเขาจะคุยอะไรกันเขาจะดราม่าอะไรกัน เพราะเรื่องเหล่านี้นะผมจะยุติไว้ทั้งหมดนะถ้าผมเดินเข้าไปในโปรเจกต์นี้นะ ถ้ามีคนมาติดต่อผมเหมือนที่ผมพูดในต้นคลิปไงว่า โอ้โหครับคุณภคิน งานของผมเนี่ย มันขาดทุนพังพินาศมาแล้วเนี่ยเป็นร้อยล้าน เป็นร้อยล้านบาท มัน drop มา50 ปี30 ปีแล้ว คุณช่วยไปดูให้หน่อย นะครับพอผมเดินเข้าไปเนี่ย นะครับแน่นอนครับคนที่บริหารก่อนผมนั่งอยู่ตรงนั้นจะมองหน้าผมแบบไม่พอใจ แต่ก็ต้องลุกออกจากโต๊ะครับ ออกจากโต๊ะในตำแหน่งสูงสุดให้ผมไปนั่งแทน นะครับและบรรดาริ้วล้อต่างๆที่นั่งอยู่บริเวณนั้นนะไม่ว่าจะเป็นเสมียนไม่ว่าจะเป็นฝ่ายจัดซื้อไม่ว่าจะเป็นฝ่ายบุคคล ต่างมองผมลักษณะ ว่าไอ้นี่มันเป็นใครวะมันเก่งมาจากไหนมันเดินเข้ามาแล้วลูกพี่กูต้องลุกออกจากโต๊ะ นะครับ และจากนั้นเขาก็ต้องเก็บข้าวเก็บของในโต๊ะเขาออกไปทั้งหมด จากนั้นมันก็แล้วแต่ละครับว่าเสมียนเหล่านั้นที่นั่งอยู่ตรงนั้นนะ แล้วก็ฝ่ายจัดซื้อต่างๆเขาจะปรับตัวหรือไม่กับโปรเจกต์ของผม ถ้าเขาไม่ปรับตัวผมก็เปลี่ยนบุคคลแค่นั้นเองครับ จากนั้นผมก็จะหยุดทุกสิ่งทุกอย่างไว้สัก นะครับ แป๊บหนึ่ง เพื่อจะ reset ใหม่ประชุมใหม่ทั้งหมด แล้วผมจะวางมาตรการลงไปให้คน100 กว่าคนทั้งหมดว่าต่อไปนี้นะเราทำกันแบบนี้ ก่อนอื่นไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้น ทำความสะอาด clean ทุกแผนกให้สะอาด reset เป็นศูนย์ให้หมด นะครับ reset เป็นศูนย์ให้หมด เริ่มต้น set zero ทั้งหมด แล้วก็เริ่มต้นขึ้นมาใหม่นะครับในรูปแบบใหม่ทันที เรื่องนี้นะเขาล้มเหลวมาครึ่งปีหรือปีหนึ่งผมทำสำเร็จภายในครึ่งเดือนครับ นี่แหละครับคือสิ่งที่ผมบอกว่าเราต้องเข้าใจในสิ่งที่มันถูกต้องก่อน เราถึงจะสามารถเดินไปได้ถ้าเราไม่เข้าใจก็ป่วยการครับที่เราจะไปฝืนธรรมชาติกับสิ่งเหล่านี้นะครับ นี่เองครับเป็นสิ่งที่ผมบอกว่า มันไม่จำเป็นต้องเดินเข้าไปบอกใคร นะครับ มันไม่จำเป็นจะต้องเข้าไปรู้ ว่าเขาทำอะไรกันในสมาคม ไม่ต้องไปรู้เรื่อง นะครับเอามาทำให้มันเป็น ข่าวในลักษณะละครช่อง3ให้คนติดตามยอดวิวผมไปเยอะ และให้ผมสามารถดำรงตนในฐานะสื่อได้ แต่ผมพูดในฐานะในมุมมองของผู้บริหาร และผมเพื่อพูดเพื่อที่จะ เอาแนวความคิดนี้เนี่ยบรรจุไปในกระแสของฟุตบอลไทย เพื่อที่จะให้เกิดฟุตบอล family หรือครอบครัวฟุตบอลไทยที่เข้าใจ เส้นทางของฟุตบอลของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยเฉพาะทีมชาติไทยของเราให้แจ่มชัด เพื่ออนาคตนะครับมีผู้บริหาร นะครับรุ่นใหม่ขึ้นมาเนี่ย จะได้เดินไปในทิศทางที่ถูกต้องนะครับผมเองอาจจะไม่ได้มีโอกาสหรือวาสนาหรือมีความสามารถจะเข้าไปบริหาร ในสิ่งเหล่านี้ได้หรอกครับ เพราะว่าอย่างที่ท่านเห็นเลยครับมันสลับซับซ้อนมาก แต่แนวคิดของผมเนี่ยผมมั่นใจว่า มันน่าจะเป็นแนวคิดเดียวนะ1 ใน 70 ล้านคนครับที่ผมคิดตอนเนี้ยไม่มีใครคิดแบบผมหรอก และนะครับถ้ามันง่ายป่านนี้เราได้ไปฟุตบอลโลกแล้ว เพียงแต่ว่าท่านลองพิจารณาในแนวคิดของผมนะ ว่าผมคิดถูกหรือเปล่า แล้วมันเป็นแนวคิดที่คนอื่นเนี่ยคิดได้หรือยัง มันเป็นแนวคิดที่มันซ่อนเร้นนะเหมือนเส้นผมบังภูเขาอยู่ตลอด 30-50 ปีที่ผ่านมา วันนี้ผมมาเปิดโลกทัศน์ ผมมาพูดในลักษณะที่ผมขอนะครับจารึกไว้เลยว่านี่คือธรรมนูญฟุตบอลไทย นี่คือสิ่งที่จะทำให้เราก้าวต่อไปได้ในอนาคต ผมเป็นคนปลีกเร้นผมอยู่สงบสงบแบบนี้แหละครับในฐานะนักเขียนผมไม่ชอบเข้าสังคมผมไม่ชอบไปดราม่ากับใคร และผมไม่มีอะไรเป็นบทที่จะทำให้ท่านมีความสุขในการติดตาม แต่ผมมีความจริงมาเล่าให้ฟังในช่องภคินชาแนล คลิปนี้ต้องกราบขออภัยนะครับทำคลิปแบบนี้เปลี่ยนบรรยากาศครับผมอยากมานั่งโล่งๆอ่ะผมไม่อยากนั่งในห้อง นะครับผมไม่อยากจะนั่งในที่อุดอู้ ผมอยากมาสูดอากาศธรรมชาติฟังเสียงนกนะครับเห็นไหมครับนกบินนะ มาดูบรรยากาศหลังพายุผ่านไป นะครับส่วนทีมชาติไทยนะครับมีคนบอกว่าคุณภคินต้องอดทนนะเดี๋ยว สิ้นสุด2แมตช์นี้มาดามแป้งก็จัดการยังไงเหรอครับในเมื่อ continuity ยังไม่เข้าใจเลย จะจัดการไปยังไงครับ เดี๋ยวก็จะมีเอาฝากคนนี้เข้าไปหน่อยนึงแบ็กซ้าย นะครับฝั่งซ้ายก็ให้โฟแบร์แล้วกันฝั่งขวาก็ให้เสกสรรราตรีเป็นปีกแล้วกัน มันตรง continuity ที่ไหนครับ นะครับ คือดูแล้วมันยังอยู่ห่างไกลกับวิธีการผมคิด ไปไม่ได้ครับ ไปไม่ได้เลย ผมคิดได้แค่ว่า หลักการของ continuity 4ข้อเป็นวิส2ยอดครอบครัวฟุตบอลเนี่ย ผมขอฝากไว้กับเพื่อนๆทุกคนที่รักช่องภคินชาแนลแล้วกัน นะครับ ว่านี่คือหลักการที่ถูกต้องบอกต่อสืบลูกสืบหลานครับ ว่าเราจะต้องผลิตเยาวชนขึ้นสู่อาชีพ และมุ่งตรงไปยังลีกยุโรปหรือลีกใหญ่ที่สุด จากนั้นค่อยเอามาติดทีมชาติ นะครับและแยกข้อที่1คือทีมอาชีพ ทีมชาติชุดใหญ่ออกจากข้อที่2คือการพัฒนาให้เด็ดขาด และพัฒนาโค้ชให้เข้าใจเรื่องนี้และพัฒนาโค้ชให้เพียงพอนะครับในส่งไปถึงนู่นเลยครับกาซูเลยโค้ชดีๆจากนั้นต้องทำครอบครัวฟุตบอลด้วยทัศนคติแบบผมพูดเนี่ย ให้กระจายไปให้ได้10 ล้านคน วิธีการนี้จะทำให้ทีมไทยเราไปสู่อนาคต ในระดับเอเชียระดับท็อปและระดับโลกได้อย่างถาวร นี่เป็นวิธีการเดียวเท่านั้น แต่ถ้าเราจะดราม่านะตอนนี้นะข้างหน้าผมยังไม่มีใครอยู่สักคนครับ ไม่ใช่การพูดคนเดียวนะ แต่เป็นการพูดในสิ่งที่มันถูกต้อง แต่ถ้าข้างหน้าผมเนี่ย มีเรื่องราวเต็มไปหมดไม่ว่าจะเรื่องงบประมาณไม่ว่าจะเรื่อง อนาคต ของคนนั้นคนนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำนะครับเพื่ออะไรบางสิ่งบางอย่างมีคนอยู่ข้างหน้าผม100 คนเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เพราะฉะนั้นผมต้องคลีนก่อนครับคลีนดอกให้เงียบๆแบบนี้ แล้วก็เรียกทุกคนมานั่งข้างหน้า แล้วก็กล่าวนโยบายและก็ทำพร้อมกัน และเราจะไปฟุตบอลโลกครับ เราจะทำให้ทีมชาติไทยเราไปสู่ระดับเอเชียให้ได้ครับ นี่คือสิ่งที่ผมคิดว่าอนาคตมันต้องเกิด และสิ่งต่างๆที่มันไร้เหตุผลมันต้องหมดไปนะครับ เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้แน่ครับ ถ้าเราร่วมเข้าใจในบริบทลักษณะการก้าวเดินในลักษณะ core tendency 4ข้อ และสิ่งที่ผมกำลังพูด นะครับ ครบ 10 ล้านคน มีพลังมากพอที่จะขับเคลื่อน นะครับ แล้วสิ่ง ที่เราเรียกว่าการ วนลูปมันจะไม่เกิดขึ้นอีก นะครับ ผมไม่เชื่อครับ ผมไม่เชื่อนะ ว่าการทำทีมแบบนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นทีมที่ดีของฮัดสันนะ ผมไม่เชื่อว่า จบแมตช์จากศรีลังกาแล้วเนี่ยแมตช์ที่2เนี่ย สมาคมจะทำ core tendency 4ข้อ ผมไม่เชื่อครับ และมันจะไม่เกิดขึ้น และผมคิดว่าโอกาสจะไปบอลโลกของเราเนี่ย มันสิ้นสุดลงแล้ว นะครับ เพราะทำความเข้าใจไม่ทันแล้วครับ ไม่ทันแล้วครับ โอกาสจะไปบอลโลกของเราในปี 2030 ไม่มีและนอกจากนั้นนะ ถ้าเราไม่มีโอกาสไปบอลโลกปี 2030 ปี 2034 ปี 2038 ก็จะไม่มีสิทธิ์ไปอีก เพราะเรื่องแบบนี้มันจะโดนสกัดกั้นไว้ด้วยเรื่องดราม่า เรื่องไม่มีสาระ เต็มไปหมด เพราะผู้คนต่างคนต่างพูดต่างคนต่างคิด ไม่มีใครคิดถูกสักคน และไม่มีใครฟังใครด้วย และที่สำคัญที่มันน่ากลัวกว่านั้นคือ ไม่มีใครฟังเหตุผล ไม่มีใครสังเคราะห์สิ่งที่มันสำคัญจริงๆออกมาได้ในประเทศนี้ ตรงนี้แหละครับที่เราต้องช่วยกันในฐานะครอบครัวฟุตบอลนะครับ
ไทยต้องรักคนไทยเหยียดเชื้อชาติลูกหลานคนไทยต้องได้รับใช้ชาติกลางวิถีฟุตบอลและยุคใหม่ ต้องผลักดันเข้าสู่หัวใจ international คนรุ่นใหม่ ช้างศึกต้องเกรียงไกร In the middle of the modern football path, we must push it into the hearts of the new generation of internationals. The war elephants must be fearless. เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่ สะอาดเคลียร์อเล็กซานเดอร์ทองละเอียดวาเตอร์โรเอสเคแห่งศึกสวีเดนซิลวาแม็กเซตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาชิตพลคีรีรมชวาเบนเอาสบกเยอรมันพีวัตฟินบรองคาลูทีมชาติเยาวชนเยอรมันสกอตคอนสเตเบิลดันดียูไนเต็ดทีมชาติเยาวชนสกอตแลนด์เดรวันกันเนียโอลิมปิกลียงราชสีห์แห่งลีเติงฝรั่งเศสจูดซึมซับเบลอดาวรุ่งแห่งอังกฤษ สุพนัทเหมือนตาชนาธานเคมบีแพทริกกุสตาฟสันโอเวอร์เมซาดวิไลเบนเดวิส นิโคลัสมิเคลสันแพชั่นแห่งสายเลือดไทย ไทยต้องรักคนไทยเหยียดเชื้อชาติลูกหลานคนไทยต้องได้รับใช้ชาติกลางวิถีฟุตบอลยุคใหม่ ต้องผลักดันเข้าสู่หัวใจ international คนรุ่นใหม่ ช้างศึกต้องเกรียงไกร In the middle of the modern football path, we must push it into the hearts of the new generation of internationals. The war elephants must be fearless. เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่ สะอาดเคลียร์อเล็กซานเดอร์ทองละเอียดวาเตอร์โรเอสเคแห่งศึกสวีเดนซิลวาแม็กเซตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอชิตพลคีรีรมชวาเบนเอาสบกเยอรมันพีวัตฟินบราวน์คาลูทีมชาติเยาวชนเยอรมันสกอตคอนสเตเบิลดันดียูไนเต็ดทีมชาติเยาวชนสกอตแลนด์เดรวันกันเนียโอลิมปิกลียงราชสีห์แห่งลีกเอิงฝรั่งเศสจูดซึมซับเลอดาวรุ่งแห่งอังกฤษ สุพนัทเหมือนตาชนะทางเข้มดีแพทริกกุสตาสันโปโบเมซาดวิไลเบนเดวิสนิโคลัสมิเคลสันแพชั่นแห่งสายเลือดไทย เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย ช้างศึกเกรียงไกรไกรสายเลือดใหม่แห่งช้างศึกเกรียงไกร